แม่เจี๊ยบก็อยู่นานะคะ ก็คือออกมาให้รถเพิ่นมาไถกลบปอเทืองแล้วก็ต้นกระเจี๊ยบแดงนะคะ เฮาไถกลบเป็นปุ๋ยพืชสดในนาเฮานะคะ ในนาข้าวเนาะ พอเฮาเฮ็ดข้าวมานาข้าวก็จะงามนะคะ นางามข้าวงามเนาะ เพราะว่าเฮาหว่านปอเทืองไว้ ปอเทืองออกดอก เฮาก็มาไถกลบเพิ่นนะคะ เพื่อให้เพิ่นเป็นปุ๋ยพืชสดนะคะ และต้นกระเจี๊ยบกะกระเจี๊ยบแดง ตอนแรกแม่เจี๊ยบว่าจะเอาไว้ถ้าเก็บลูกกระเจี๊ยบก่อนเนาะ แต่ว่ากะงัวกับควายนะคะ เพิ่นมาลงกินมาลงทำลายเนาะ แม่เจี๊ยบก็เลยบ่เอาไว้ตัดสินใจไถกลบเป็นปุ๋ยพืชสดทั้งหมดเลยนะคะ รถก็กำลังไถนะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็น่าเสียดายอยู่เนาะต้นกระเจี๊ยบแดงนะคะ กระเจี๊ยบกำลังเป็นลูกเป็นหน่วยนะคะกำลังเป็นหน่วยเนาะก็น่าเสียดายอยู่แต่ว่าหั้งงัวควายเพิ่นหลายโพดนะคะ นาแม่เจี๊ยบก็บ่ทันมีรั้วอ้อมนะคะ มาแต่ละเทื่อนี่มาเทื่อละ10ตัวเด้อค่ะ งัวก็มาเป็น10ควายนี่ก็มาเป็น10นะคะมื้อเช้าแม่เจี๊ยบมาไล่อยู่2เทื่อ3เทื่อนะคะ ก็เลย บ่ไหวเมื่อยนะคะ ก็เลยเอิ้นรถเพิ่นมาไถให้นะคะ กำลังไถอยู่เลยค่ะ ก็จะ หน้านี่ก็จะมีทั้งต้น ปอเทืองแล้วก็ต้นกระเจี๊ยบแดงนะคะ แต่แม่เจี๊ยบก็จะยังเหลือไว้อยู่นะคะโซน ตรงนี้เนาะ ก็ยังเหลือไว้อยู่ ต้นปอเทืองนะคะยังเหลือไว้ให้ได้เบิ่งได้ชมความงามของเพิ่นอยู่นะคะ โซนทางนี้เนาะ แม่เจี๊ยบก็บ่ได้ไถหมดนะคะ ยังเหลือไว้ให้ชมอยู่นะคะ อยู่ทุ่งนาก็จะลมแห้งแห้งค่ะทุกคนค่ะ ลมนี่มันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ลมแรงลมหนาวเริ่มเข้ามาอีกนะคะสำหรับภาคอีสานเฮาเนาะ บ่ฮู้ว่าสิหมดมื้อใดนะคะ แต่ว่าก็ดีอยู่ค่ะบ่ร้อนเนาะอากาศบ่ร้อน ลมมาอากาศก็ไม่ร้อนนะคะ เพิ่นแห้งเพิ่นแล้งนะคะ ไถก็จะดินไงกลุ่มเลยค่ะ ฝุ่นคละคลุ้งเลย แต่ถ้าได้ไถยามเช้าก็คือสิบ่ได้มีฝุ่นปานนี้นะคะ แต่ตอนช่วงเช้าก็บ่ทันได้คิดว่าสิไถเนาะจ้า พอดีแม่เจี๊ยบออกมาไล่งัวไล่ควายนี่ล่ะ เมื่อยหลายก็เลยให้รถเพิ่นมาไถซะ ไถกลบไว้เป็นปุ๋ยพืชสดนะคะ ลมแฮงนะคะ เบิ่งหลานเพิ่นก็มาแล่นวาวนะคะ บ่ได้ฮ้อนแดดพอเม็ดเลย แดดก็แดด ฝุ่นก็พอฝุ่นนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า